สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้คุณสู้ครับ คลิปนี้พ่อคุณพามาทงไฮทงนาก็ครับ มากินข้าวทงครับ พี่น้องพ่อคุณได้กุ้งครับนี่ กุ้งพ่อคุณแกะมาแต่บ้านแล้วครับพี่น้องแช่น้ำแข็งแช่น้ำแข็งเย็นๆมาเลยครับ จะได้ใหม่ๆสดๆครับพี่น้องพ่อคุณแกะล่างมาย่างดีครับล่างใส่ล่างแป้งเอาแป้งมันล่างครับพี่น้องพ่อคุณก็จะมาเฮ็ดก้อยครับก้อยกุ้งใส่บักกอกนะครับพี่น้องนะครับถ้าเป็นกุ้งเต้นเขาเอิ้นนะเขาเอิ้นเนี่ยก็ถ้าเป็นกุ้งน้อยนะครับ ถ้ามีกุ้งน้อยเขาเอิ้นแจ่วกุ้งนะครับ <laughs> ก้อยกุ้งกุ้งเต้นแจ่วกุ้งครับใส่บักกอกแล้วแต่จะเอิ้นครับพี่น้องครับกุ้งพนุนตัวใสๆครับพี่น้องนะครับคุณคุณแซนแข็งมาออกก่อนในมาใหม่ๆสดๆครับพี่น้องแกะพนุนแกะผ้าหลังเอาขี้เอาหัวออกแล้วก็ล้างด้วยแป้งครับแป้งมันครับพี่น้องแป้งมันจะกัดสิ่งสกปรกหลายๆอย่างออกครับ <coughs> ครับพอคุณเริ่มปรุงเลยปรุงก็นี่นะครับขั้นตอนแรกก็บีบกอกใส่ก้อนพี่น้องบีเอาเนื้อนวลไหมครับบักกอกแช่ตู้เย็นบักกอกแช่ตู้เย็นครับเนี่ยครับสมก็เป็นสมบักกอกครับเหนียวขออนุญาตครับในบอกสิสมให้ถอนุคุณบ่เนี่ยพอนุคุณบ่นะครับขออนุญาตเอามือครับพี่น้อง <laughs> ขยุ่มก้อนครับก้อนที่ใส่พริกใส่อันนั้นมันจะแสบมือครับขอซาวประกอบใส่กุ้งดีๆก่อนอือหือหอมบักกอกครับพี่น้องนี่ครับเนี่ยขออนุญาตนะครับใส่มือหยิบมาใส่ทัพพีคือพวกเขากันครับเนี่ยแล้วก็ออกเนี่ยเปียกมันเบียวแต้นนวลมันครับพี่น้อง นี่ เริ่มปรุงครับปรุงรสชาติเลยบาดเนี่ย หั่นพริกสดใส่ก้อนอย่างน้อยครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่าโอ้เฮ็ดกินอยู่บ้านดีๆก็บ่เฮ็ดเนาะ <laughs> มาบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับ ขอแล้วก็กลับเอาครับพี่น้อง น้ำปลาแดกครับ อืมใส่จังหน่อย หอมน้ำปลาแดกบาดเนี่ย น้ำปลาจังหน่อย ชูรสครับ นัวหลายใส่หลาย นี่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับ ใส่อีกวะ พอก่อน กับพริกป่นครับบัดนี้ปิวเข้าตาซะเนาะ พอ กินลูกโดดกินลูกโดดกลับเอาครับพี่น้อง ใส่พอ หอม ลายแตกละ โอ้ลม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 มา เอาถึงน้ำก็มันสิบปิว คุณชิมกันครับพี่น้อง ไป ปานจับว่างครับ แซ่บเสยอ่ะ สวยสีเอาหอมใส่ครับเพื่อนคุณเพิ่ม ความเค็มจักหน่อย เอาหอมใส่เดี๋ยวมันสิจืดครับ อืม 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 ซอยหอมใส่กันพี่น้อง หอมก็มีหอมป้อม หอมป้อมหอม ปี สะระแหน่ครับ ลูกทุ่งรสครับ สะระแหน่ ผักแพ้วครับ คนคุณเอามาใส่อะ กุ้ง ป่นกุ้งก้อยกุ้งอย่างนี้ ผักแพ้วครับขาดไม่ได้ครับพี่น้องต้นหอมพร้อม คนครับพี่น้อง นี่ โอ้ขักขนาดครับขักขนาด อืมขาด อืม โอ้คัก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  นี่ โอเคไปไปครับ มาแซ่บๆกับพ่อนุคุณครับพี่น้อง ชิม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  เดี๋ยว อืม สุดยอดครับ นะครับแซ่บๆเหมือนกันครับ โอ้คักขนาดครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก้าครับมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อทุกคนครับ อืมอย่าเขาครับพี่น้องมา มามา เสียบๆคำแย่ๆกับพ่อทุกคนเอาคำแรกแทกหมานครับพี่น้อง รวด อืม ก็ยังคิดซื้อบอกคือก็พี่น้อง <laughs> หูจักอยู่เด้ แต่บัดยามสิบอกพี่น้อง คิดบอก ผักกาด สอยครับ ผักกาดหินครับ อือหือ ผักแพ้ว คิดซื้อ <coughs> ผักอันนี้บอกกับสิบ่เมียบ้านเมื่อเนี่ย <laughs> เป็นให้แท้สมองเนี่ย อืม อืมคิดออกแล้วพี่น้องเอ้ย มันมาแวบเข้ามาเนี่ย ผักข้าวเนาะครับเนาะ <laughs> พี่พี่น้องก็อยู่หู้จักอยู่ดอก แต่พวกหนูก็อยากเอาชนะเจ้าของครับพี่น้อง <laughs> คิดบอกเนาะ อืม ผักขาวครับผักขาว อืม อืม บรรยากาศดีพี่น้อง นาพี่น้องเพิ่นแล้วแล้วก็ ลงทงลงท่าได้พ่อน้องคุณกันเลย อืม <coughs> อ้อมมือแซ่บไปผักกาดอันนี้เนี่ย ขันสมกับแซ่บ เขาท่าพี่น้อง <coughs> แซ่บคักขนาด โอ้ ผักตื้มเผ็ดบ่ผักข้าวนะ อันนี้ก็แม่นแล้วนะผมว่าเนาะ ผักมันมีความรสชาติเนาะ รสชาติกินฉุนนะครับเพราะว่ามันตื้มเผ็ด มันคล้ายผักอีเลือดแต่ว่าผักใบอันนึงนะผักอีเลือดก็แม่นครับ ตื้มเผ็ด หืม อืม อืม ครับ อืม โอเคครับมื้อนี้พ่อน้องคุนกะ มาเฮ็ดก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งเป็นกุ้งใหญ่ครับกุ้งขาวเฮานี่นะครับเนาะ โอ้แซ่บครับเมนูครับก้อยใส่บักกอกครับเอาเปรี้ยวบักกอกใส่นะครับมันมีความเปรี้ยวความ ส้มครับส้มบักกอกมันจะแซ่บผู้ใดมากินก็สิฮู้ดีนะครับเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุนก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อพี่น้องสู่ขุนโซนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนคือเก่าครับ ในการสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนเนาะครับเนาะฝาก ติดตามชมพ่อน้องคุนไปโดนๆครับอยู่กับพ่อน้องคุนเนาะเป็นกำลังใจพ่อน้องคุนจะได้หาคลิปใหม่ๆมาฝากมาต้อนครับ สำหรับคลิปนี้พ่อน้องคุนขอตัวขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ